สวัสดีครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับ ikq lebron familyfun อีกแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับอิคคิว
วันนี้ครับเราจะมา review ปืนนั่นเองอะป้าแล้วบอกเลยว่าปืนที่ผมจะมา review เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะเพราะเป็นปืนที่สวยมากเท่และใครเห็นก็ต้องชอบครับบอกเลย
ขนาดนั้นเลย
ใช่แต่ก่อนที่จะไปดูครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับ ikq lebron ถึง1 ล้าน sub ด้วยนะทุกคนเพราะเราเพิ่งผ่าน500,000มาก็ขอบคุณทุกคนมากครับโอเคงั้นเดี๋ยว
เอา1 ล้านเลยใช่ไหมปีนี้
ใช่เอา1 ล้านเลย
จะทำได้ไหมเนี่ย
ทำได้เราต้องทำได้เรามั่นใจในตัวเองโอเคครับงั้นไปดูกันไป
โอเค
นี่ป้า นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นปืน Nexus Pro นั่นเองนี
Nexus อะไรนะ
่ Nexus Pro
โอ้โห Pro เลยเหรอ
ใช่มัน Pro
โอเคครับ
นี่บอกเลยปืนเนี้ยผมชอบตรงที่เห็นไหมทุกคนดีไซน์สวยมากนี่และยิงแรงถึง38 เมตรเลยนะป้า
เขาบอกเลยนะว่าแรงถึง38เมตรแต่เราต้องไปดูจริงๆนะว่าจริงๆแล้วมันยิงไกลได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูหลังกล่องกันนะครับนี่หลังกล่องเนี่ยเขาก็จะมีแบบบอกว่าในกล่องเนี่ยเขามีชุดแต่งแถมอะไรมาบ้างนะครับนี่
คือประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นพันท้ายมีแม็กแล้วก็มีที่ต่อต่างๆนานาครับนี่โอเคครับแล้วบอกเลยว่าปืนนี้เนี่ยตอนแกะออกมานี่น่าจะสวยน่าดูเพราะดูการแกะแบบโปรมากนี่
โอเคครับ ยังไง โอ้โหกล่องดูพรีเมียมมากเลยนะครับ
ใช่คือแบบเนี่ยคือปกติเป็นอันอื่นแล้วมาแบบมาตัดมาอะไรอย่างนี้แต่นี้ฟึบนี่เปิดได้เลยครับนี่แต่บอกเลยนะทุกคนว่าปืนนี้ไม่ได้มีขายที่ไทยนะปกติแล้วต้องมานำเข้าจากอเมริกาใช่ไหมแต่ตอนนี้นะครับมันอยู่ที่ไทยแล้วบอกเลยว่ามันอยู่ในร้านทียอัพนั่นเองนี่
ถ้าจะเล่นปืน Nerf หรือเล่นปืนพวกนี้ต้องนำเข้าจากอเมริกาใช่ไหม
ใช่
หรือไม่ก็อาจจะมีที่ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็มาจากอเมริกาถ้าเป็นแบรนด์ดาร์โซนเนี่ยเพราะว่ามันแรงแต่ตอนนี้มีร้านที่นำเข้ามา
อือฮึ ใช่ ใช่ครับนั่นก็คือทีอัพเดี๋ยวขึ้นให้เขาหน่อย
ใช่ที่เราไป review ร้านเขามาใช่ไหม
นี่ ใช่ครับนี
โอเคถ้าร้าน่ทีอัพก็จะมีปืนแบบของดาร์โซนเยอะมาก
ใช่เยอะมากหลายกระบอก
แล้วก็เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคใครสนใจก็เข้าไปดูที่ร้านลิงก์ร้านได้เลยเนาะ
ใช่
แล้วก็เข้าไปดูที่เพจใน Facebook ได้ด้วย
นี่เดี๋ยว
แล้วยังสั่งไหนๆได้อีก
เราสามารถสั่งจาก Shopee แล้วก็ Lazada
โอเคครับผม
นี่ครับโอเคงั้นเดี๋ยวแกะกล่องกันเลยไหมครับ
โอเคครับแกะ
มา อย่างแรก นี่ครับทุกคนก็คืออันนี้ครับก็จะเป็นตัวปืนของเรานี่บอกเลยเฮ้ยนี่อะวะสวยมากนี่จะเป็นตัวปืนครับและอันต่อไปอันนี้ครับจะเป็นพันท้ายนะครับนี่จะเป็นอย่างนี้แล้วก็เวลาเราประกอบเรากดตรงนี้แล้วก็ใส่เข้าไปฟึบ นี่ได้แล้วปึ๊บ
อยู่ไหม
อ๋ออยู่ครับอยู่
อ๋อแสดงว่ามันยืดได้ด้วย
ใช่
โอเคเพื่อแบบใครเอามาประทับไหล่ใช่ไหมมันทำไง
นี่ ใช่ก็สมมุติว่าเฮ้ย
อ๋อถ้าคนโตใช่ไหม
ไหล่เราเล็กเอาไว้อย่างนี้ได้
อ๋อไว้ประทับไห่ล่อย่างนี้
นี ใช่นี่ส่วนอันต่อไปก็คือจะเป็นไอ้ตรงนี้
โอเคครับ
นี่ที่ต่อด้านหน้านะครับปุ๊บ แล้วก็ กดเข้าไปแล้วก็หมุนหมุนนิดนึงชึบชึบ ชึบหนีได้แล้วครับ นี่
โอ้
โหเท่เลยเนี่ยป้าอันต่อไปก็จะเป็นตรงนี้ครับ
นี่ศูนย์เล็ง
ใช่ปึ๊บแล้วเราก็สามารถเอาขึ้นมาได้ ชึบชึบ
อ๋อมาปรับระดับเล็งได้ด้วยเหรอ
ใช่
หันมาดูดิ อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อมันสามารถปรับระดับได้ด้วยว่าเอาขนาดไหนใช่ไหม
ใช่แล้วก็สามารถปรับลงได้นี่อันนี้เหรอ
มี magazine ให้กี่แม็ก
อันนี้มีให้2แม็กครับนี่
อ๋อมันมี3ครับ
อ๋ออันนี้มันเป็น อันนี้ครับคือแม็กมันจะเล็กกว่าก็คือมันสามารถใส่กระสุนเล็กๆได้ครับคืออันนี้เนี่ยมันจะเป็นแม็กที่แบบเอามาต่อกันเดี๋ยวทำให้ดู
อ๋อคือปืนนี้ใส่กระสุนได้2แบบเลยเหรอ
ใช่
อ๋อไหนดูสิก็คือเออใช่ใช่ มันมีกระสุนยาวกับกระสุนสั้น
ใช่
เนี่ย
ไอ้ตรงตัวข้างหน้าครับคือเราสามารถปรับได้ยืดได้หรือเราจะเอาออกก็ดึงออกได้เลยครับนี่
มัน แล้วก็เปลี่ยนลำกล้องได้ด้วยใช่ไหม
อันนี้ ใช่ครับส่วนในตรงแมกกาซีนนะเวลาเราจะใส่เนี่ยเราไม่สามารถใส่อย่างนี้ไม่ได้นะเราต้องชักตรงนี้ก่อน ชักมาก่อนฟึบเสร็จแล้วเราก็ทำการเอานี้ใส่เข้าไป เนี่ยใส่แมกกาซีนเข้าไปเสร็จแล้วก็ดึงกลับ แล้วก็ยิง
โอ้โหเสียงแรงมากเลยอะ
ใช่เสียงดังมากอันนี้ก็คือจะเป็นเวลากระสุนออกครับเราก็ต้องชักออกมา
เอากระสุนเรือแม็กออก
เอาแม็กออก
เขาต้องชักด้วยไหมหรือไม่ต้องชัก
ชักแล้วก็ดึงตรงนี้
อ๋อต้องกดตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่กดมันจะเอาออกไม่ได้
โอเคครับ
ส่วนตรงนี้จะเป็นตัว safety นะครับนี่ ชึบเนี่ยครับกดไม่ได้แล้ว
โอเคครับ
เนี่ยแต่ถ้ากดล็อกเนี่ยกดได้ปกติ
อ๋อโอเค
นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้เลยครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่กระสุนกันแต่นี่ครับนี่ในกล่องลืมบอกไปเลยว่าเขามีคู่มือให้เราด้วย
เขาจะบอกวิธีต่างๆใช่ไหม
นี่ ใช่ครับนี่
แต่ว่าจำเป็นต้องอ่านไหมคู่มือเนี่ย
ไม่จำเป็นแค่ดูคลิปเราเข้าใจกว่า เสร็จแล้วเราก็ใส่กระสุนครับ ชึบนี่ครับเขาก็จะมีกระสุนอันนี้เป็นกระสุนสั้นกับกระสุนยาวเห็นไหม
อ๋อโอเคครับ
นี่ครับใส่เข้าไป อันนี้นะครับแม็กลืมบอกว่าอันนี้เนี่ยสามารถใส่ได้12นัดเลย ฟึบ 4
นี้เขาก็เล่นกระสุนโฟมเพราะมันจะไม่ค่อยเจ็บเพราะว่า
มันจะเบากว่า
ด้วยตัวกระสุนเนี่ยมันเป็นโฟมพอโดนตัวมันก็ไม่ได้เจ็บหรอกแต่ก็จะมีหัวที่มันแบบ
มันก็ อาจจะมี
มันนุ่มๆอ่ะ
เจ็บๆนิดนึง
อืม
แม็กเล็ก จิ๊บ จิ๊บ แม็กเล็กก็ใส่ได้12นัดเหมือนกันครับ แล้วผมจะบอกอีกอย่างนะครับก็คือปืน Nexus Pro เนี่ยสามารถใส่กับแม็กปืน Nerf ปกติได้เลยนะครับก็คือสามารถใส่แม็กอะไรก็ได้ของปืน Nerf นี่ครับแล้ววิธีการเอาใส่ผมบอกนะครับคือจริงๆเนี่ยมันใส่อย่างนี้มันไม่ได้ครับคือเพราะว่าเราต้องชักก่อนให้รางมันแบบเปิดนะครับคือเราต้องชัก
ใช่ส่วนใหญ่ปืนเนี่ยปืนทุกกระบอกเนี่ยต้องมีการชักก่อน
ใช่
เพื่อให้ตรงนี้มันเปิดนะครับมาดูนี่ โดยคิวชักกลับก่อน เนี้ยถ้าเราเอาใส่เลยเนี่ยมันจะติดตรงนี้ใช่ไหมครับเพราะต้องชักนี้ต้องยิงทิ้งไปก่อนอันหนึ่ง
ใช่ครับ เพราะตอนนั้นไม่มีกระสุนเราก็เลยยังไม่รู้อันนี้ก็
อ่า
ปุ๊บเสร็จแล้วเราก็หยิบแม็กขึ้นมาครับ
ฮะ
ปุ๊บ ชักเข้าไป ชักกลับ เล็งยิง
เดี๋ยวเล็งไปที่อื่นแล้วถ้าจะเอาออกอ่ะ
ถ้าจะออก
เอาออกเลยได้ไหมลองกดดูสิ
เลยเหรอครับ
ไม่ออกใช่ไหม
ไม่ออกครับ
เพราะงั้นก็ต้องชักก่อน
ชักก่อน ปุ๊บเสร็จแล้วพออุ๊ยชักปุ๊บออกปั๊บเลยเพราะรางมันเปิดนี่โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นการทดสอบคร่าวๆนะทุกคนก็คืออันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองดูครับว่ามันจะแรงอย่างที่เขาบอกกันหรือเปล่าว่าโหปืนนี่แรงมากครับเราต้องเห็นด้วยตาตัวเองครับด้วยตาของตัวเองเนี่ยโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันไป้า
โอเคคิวเรามาเริ่มจากการทดสอบกระสุนยาวก่อนนะ
ครับ ได้
โอเคครับเดี๋ยวพ่อครับจะให้นี่คิวยืนตรงนี้ ตรงนี้ลูก
นะนี่อ่ะ
ดูนะดูความไกลก็คือเนี่ยยิงไปถึงนู่นอ่ะ อย่าเพิ่งนะ
นู่นเลยเหรอ
เดี๋ยวพ่อไปยืนตรงนู้นโอเคแต่ดูนะดูความไกลครับเราก็จะให้คิวยืนตรงนั้นนะ
ครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ ดูว่าจะยิงถึงหรือเปล่า เดี๋ยวนะขอหลบอยู่หลังตรงนี้ก่อน หลบอยู่หลังชิงช้าก่อน นี่กระสุนยาวคิวยิงมา
นี่เลยเหรอครับ
หุย หุย ว้าว หุย โคตรแรง
เฮ้ย โคตรแรงเดี๋ยว
มองไม่ทันเลยอ่ะ
ขอลองอีกลูกได้ไหมครับ
คราวนี้เล็งใส่ตัวพ่อดิ
เล็งใส่ตัวป้าเหรอ
จัดมา อุ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยมันแรงเกินอะ
ฮะ
เมื่อกี้เฉียวแบบปุ๊บไปเลยอะ
<laughs>
มันน่าจะออกไปข้างนอกแล้วดูแล้วเนี่ยระยะนี้ไม่พอทดสอบแล้ว
ทำไมอ่ะ
ต้องไปข้างนอกแล้วขนาดระยะนี้มันแบบระยะหวังผลยังเฉียวหัวพ่อไปเลยอะเมื่อกี้
เฉียวหัวเลยเหรอ
ต้องไปข้างนอกดีกว่าไป
เคป่ะ
เคเราทดสอบตรงนี้ดีกว่า
ครับ
เราจะยิงใส่กำแพงแต่เราจะถอยมาทีละระยะว่ามันโดนกำแพงไหม
อ่าฮะ ได้
มาตรงนี้ก่อนเอาตรงหน้าบ้านก่อนตรงเนี้ย
นี่เหรอ
ดูซิว่ามันไปถึงไหนมันถึงกำแพงไหม โอ้โห ชนกำแพงกระเด็นกลับมาเลยเหรอ
ใช่
โอเคต่อ ถอยมาอีก
ถอยถึงเส้นนี้เลย
อีกบล็อกหนึ่งแป๊บนึงนะ โอ้โหโคตรไกลให้มันจะถึงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวลองดูดิ
sniper ของจริงนะเนี่ย
เฮ้ยโดนกำแพงเลยเหรอ
ใช่
โดนแบบย้อยลงหรือว่าตรงๆเลย
น่าจะแบบ จอยนิดนึง
ขอดูยืนตรงนี้นะยืนตรงนี้นะเดี๋ยวมา
อันนี้เมื่อกี้ไม่เห็นจับไม่ทัน
อีกพึ่งนะ โอเคแป๊บนึง นี่คิวเล็งใส่กล้องเลยนะ
โอเคครับ
โหนี่ไกลมากเลยเนี่ย โหถ้าไกลขนาดนี้ก็ไม่ต้องวิ่งหนีกันแล้วคิว
<laughs>
จัดมา อุ้ย โอ้โห เฮ้ยแรงอ่ะคิวเมื่อกี้เล็งใส่อะไรอ่ะ
กล้อง
คิว อีคิวถอยไปอีกบล็อกหนึ่งนี่ ถอยไปนู่นเลย
โคตรไกล
ลองดูดิ เฉียวหัวเฮ้ยทำไมมันแรงขนาดนั้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอีกบล็อกหนึ่งไหม
ไม่ต้องอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ อีคิวเล็งมาบริเวณนี้นะพ่อจะดูว่าเวลามันกระทบกำแพงแล้วมันเป็นยังไง อ้าว ยิงข้ามกำแพงมาเลยเหรอ
ไม่
เมื่อกี้มันข้ามกำแพงมาเลยอ่ะ
ฮะ
โอ้โหมันข้ามกำแพงมาแล้วคิว
อ้าว
เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหเฉียวหัว เฮ้ยแรงจริงอ่ะขออีกบล็อกนี้ขออีกบล็อกนึง
กระสุนจะหมดแล้ว
โอเค โอ้โหเฉียวหัว แสดงว่าระยะหวังผลตรงนั้นก็ยังหวังได้อยู่คิวเดี๋ยวพ่อขอวัดความแรงหน่อยนะ
ฮะ
จากตรงนี้ ไปถึงอีคิวยืน นั่นแหละ เฮ้ยจากนี้ยังแรงอีกอะคิว
ใช่ sniper ของจริงครับ
จากเนี้ยเมื่อกี้คิวยิงอะจากตรงเนี้ยเฉียวหัวพ่อไปเลย
จริงเหรอ
ก็คือถ้าเธอไปอีกบล็อกหนึ่งมันตกตรงพื้นแต่ถ้าตรงเนี้ยมันไปนู่นเลยขอดูอีกทีนึงยังเหลืออยู่ปะ ขอ
น่าจะเหลืออยู่มานั้นนึง
จับจากตรงเนี้ย
อะไรนะ
อ่ะไป โอ้จับไม่ทันเลยแต่โดนกำแพง
เรื่องกำแพง
แรงมาก
แรง
โอเคคิวเอาตลับเมตรมา
นี่ขอโอเค
ก็เป็น30แล้ว
30 เลย
เพราะว่าอีคิวสามารถถอยไปอีกได้เมื่อกี้ก็30แล้วก็คือเขาเคลมไว้35เมตร
ใช่
ขนาดเรายังถอยไปได้อีกนิดนึงนะอาจจะ 35ประมาณนั้นแหละ
อ่าฮะ
โหถือว่าแรงจัด
แรงมาก
งั้นเราลองกับกระสุนเล็กดูไหม
ได้เพราะว่า
แต่กระสุนเล็กพ่อขอยิงนะอีคิวเป็นคนถือ
ฮะฮะ
โอเคนะ โอเคอ่ะถือไว้
<laughs> มันจะเป็นไร
อ่ะถือ
เมื่อกี้ผมลองกระสุนยาวแล้วก็ถือว่าโหดใช้ได้เลยและนี้เป็นกระสุนสั้นไม่รู้จะเป็นยังไง น่ากลัวน่ากลัว โอ้ย
แม่นปะ
เต็มเท้าเลย อ้าวเฉียว
เฮ้ยเหมือนกระสุนยาวมันแรงกว่านะ
กระสุนสั้นเบากว่านะ อุ้ยแต่โดนเท้าอุ้ย เอ้า ไม่ถึงกำแพงครับ อุ้ยอันนี้ถึงอันนี้ถึง
เออนี่ถึงอันนี้ถึง
ว้าวเฉียวหัว
เฮ้ยตรงนี้ถึงอะคิวแต่ว่าได้อยู่เนี่ย ขอ35เมตรจริงๆแล้วกันประมาณเนี้ย
โห
โอเคเนี่ย 35เมตร
ครับ ดูกันจะเป็นยังไงไป อุ้ยเฉียดหัว อุ้ยแรงแรง อ้าว โอ้ย โอ้ยยังไม่เต็มกล้องเลย
เฮ้ยแม่นปะ
เฮ้ย แม่นจัด เฮ้ยเสียวอ่ะทุกคน น่ากลัว
35 เมตรแต่ว่าพ่อดูแล้วมันยิงถึง
ฮะ
ไอ้คิวเลยแต่ว่าระยะหวังผลก็คือ จุดตรงอ่ะคือปกติ35เมตรมันอาจจะย้อยลงไปอย่างนี้ใช่ป่ะ
ประมาณ 3 ใช่
แต่ระยะหวังผลจริงคือ30 เมตรเลยโหดจริงโอเคคิวเมื่อกี้เราก็ไปทดสอบแล้วเป็นไง
อย่างแรงอ่ะ
แต่ว่าที่คิวบอกว่าใส่แม็กของ
คือ
Nerf ได้ด้วยเหรอ
ใช่นี่ผมเตรียมมาแล้ว
ไหนดูดิ
นี่มันแม็ก25นัดก็ใส่ได้แม็กอะไรก็ใส่ได้
ลองดู เฮ้ยเออยิงด้วย ยิงไปทางนู้นนู่นยิงใส่ตรงสีชมพูอ่ะ
ฮะ โอเคเตรียมไว้ให้แล้วเหรอ
เตรียมมาให้แล้ว หุ้ยอย่างแม่นอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวน่าจะให้สุด ฮู้
โอเคครับก็ถือว่าใส่ได้ทุกแม็กเลยดีกว่า
ฮู้ ใช่ที่ผมชอบเพราะปืนเนี้ยคืออันเนี้ยคือตอนนี้มันอยู่ที่ไทยแล้วเราต้องรีบคว้ามาครับจาก เทียอัพนะอย่าลืมไปซื้อแล้วตอนนี้เขายังลด 20% อีกนะบ๊า
โอ้โหขายเก่ง
โอเคครับทุกคนก็คือถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับ ikq lebron ถึง1 ล้าน sub นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเรานั่นเองโอเคงั้นวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
แล้วคลิปหน้าเราก็จะมา review ปืน ของดาร์ทโซนแล้วก็มาจากร้านนี้อีกใช่ไหม
ใช่มาดูว่าจะเป็นปืนอะไรรอติดตามนะครับปิ้ว
โอเค
ไปเดี๋ยวเราไปไล่ล่ามัน โบะ